ช่วง Crispy and Healthy กรอบอร่อยได้สุขภาพจากโกกิ วันนี้โกกิชี้ช่องทางขายอาหารออนไลน์กับเมนู ไข่ปลาหมึกทอดน้ำจิ้มแซ่บกรอบอร่อยทำกินเองได้ทำขายออนไลน์ก็ดี วิธีทำน้ำจิ้มแซ่บใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงในโถปั่น ตามด้วยพริกชี้ฟ้าเหลือง พริกชี้ฟ้าแห้ง พริกป่น กระเทียม และรากผักชี ปั่นจนส่วนผสมละเอียดเตรียมไว้ ใส่น้ำลงในภาชนะตามด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย เกลือป่นไทยและน้ำมะขามเปียก นำขึ้นตั้งไฟ เคี่ยวโดยใช้ไฟอ่อนจนส่วนผสมเริ่มเหนียว ใส่ส่วนผสมที่ปั่นไว้เคี่ยวต่อจนส่วนผสมเดือดอีกครั้ง ปิดไฟพักไว้จนเย็นสนิท ตักใส่ถ้วยน้ำจิ้มมีฝาปิด เตรียมไว้ค่ะ วิธีทำไข่ปลาหมึกทอด ใส่ไข่ปลาหมึกลงในภาชนะตามด้วยแป้งประกอบอาหารตราโกกิ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เตรียมไว้ นำไข่ปลาหมึกที่เตรียมไว้ลงทอดจนสุกเหลืองทั้งสองด้าน ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดไข่ปลาหมึกทอดใส่กล่องที่รองด้วยกะหล่ำปลีซอย รับประทานคู่กับน้ำจิ้มแซ่บ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู ไข่ปลาหมึกทอดน้ำจิ้มแซ่บ ทำกินเองได้ ทำขายออนไลน์ก็ดี